إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال تعالى والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود พี่น้องผู้ร่วมยุมอะห์ มูลนิธิสะอีดที่รักและเคารพทุกท่านรอฮิมานีรอฮิมะกุมุลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่น ผมขอสั่งเสียตัวกับผมเองและพี่น้องทุกท่าน ให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง และห้วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมุสลิม นั่นก็คือช่วงเวลาสิบวันแรกซุลฮิจญะห์ จากหะดีษท่านจาบิรบินอับดุลลาห์ ซึ่งได้บันทึกโดยอัลบัซซาร์และท่านเชคอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮ์ในฐานะหะดีษฮัสซัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัฟฎอลุอัยยามิดดุนยาอัยยามุลอัชร วันที่ประเสริฐที่สุด ทั้งโลกดุนยานี้นั่นก็คือสิบวันแรกซุลฮิจญะห์พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืดอายุเราตั้งแต่รอมฎอนจนกระทั่งตอนนี้และขณะวันนี้และเป็นวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่มีความประเสริฐสองเท่าด้วยกันพี่น้องครับ ท่านอิบนุฮะญัรได้กล่าว ท่านบอกว่าวันศุกร์เป็นวันที่ประเสริฐอยู่แล้วและก็มาผนวกกับวันศุกร์ในช่วงสิบวันแรกอีกความประเสริฐของมันก็เป็นสองเท่าเลยทีเดียวพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ผมขอหยิบยก ประเด็นหรือว่าขอหยิบยก เนื้อหาและก็เป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเพราะเราอยู่ในช่วง สิบวันแรกซุลฮิจญะห์แล้วไม่อีกไม่กี่วันเราจะไปต้อนรับวันอาราฟะห์ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับพี่น้องเรา ออกวันอาราฟะห์เราถือศีลอดวันอาราฟะห์ตามอาราฟะห์ของซาอุดีอาระเบียอาราฟะห์ของมักกะห์พี่น้องครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ หยิบยกประเด็นหรือว่าหัวข้อที่นะที่ผมได้ ตั้งมาเป็นคำถาม นะใครเป็นคนที่ขาดทุนในวันอารอฟะห์ เราจะเห็นได้ว่าทุกปีครับพี่น้อง จะมาเถียงกันว่าวันอารอฟะห์จะบวชวันไหนวันอารอฟะห์จะถือศีลอดวันไหนอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือเราตั้งใจที่จะทำตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ โดยเฉพาะในหะดีษที่นบีได้บอกถึงความสำคัญ หะดีษอบูกอตาดะห์รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนบีบอกว่าซิยามุยอมิอารอฟะห์ยุกัฟฟิรุสนะตัยนมาฎิยะห์วะบากียะห์วะซิยามุยอมิอาชูรายุกัฟฟิรุสนะวาฮิดะห์สนะมาฎิยะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการถือศีลอดในวันอารอฟะห์ สามารถที่จะลบล้างความผิดบาปของเราถึงสองปีด้วยกัน ปีที่ผ่านมาหนึ่งปีและปีที่จะมาถึงปีถัดไปอีกหนึ่งปีพี่น้องครับในขณะเดียวกันบวชวันอาชูรอนั้นอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดแค่ปีเดียว พี่น้องที่รักครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าวันอารอฟะห์มีความสำคัญขนาดไหน นะพี่น้องในขณะที่พี่น้องของเราไปทำฮัจญ์เริ่มตั้งแต่วันที่แปดวันตัรวียะห์วันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามจบพิธีการทำฮัจญ์นั่นก็คือวันตัชรีก แต่คนที่ไปทำฮัจญ์วันอารอฟะห์เขาไม่สุนัตไม่มีการสุนัตให้ถือศีลอด แต่เราพี่น้องครับที่อยู่เมืองไทย และที่อยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ทุ่งอารอฟะห์เราจะต้อง ขมักเขม้นและจริงจังกับการถือศีลอดวันอารอฟะห์นี้ จนกระทั่งอิหม่ามนาวาวีได้กล่าวในหนังสือชะเราะห์ซอฮีฮ์มุสลิมบอกว่า เป็นมติเอกฉันท์ของปวงปราชญ์แล้วว่าการถือวันอารอฟะห์นั้นเป็นการถือศีลอดที่อัฟฎอนที่สุด เป็นการถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุด เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะเป็นการถือศีลอดในช่วงวันและเวลาที่มีความประเสริฐ ดังอายะห์ที่ผมได้อ่านเมื่อกี้พี่น้องครับอายะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่าวัตซะมาอิซาติลบุรูจวัลยามิลเมาอูดวะชาฮิดวะมัชฮูดอัลลอฮ์ตะอาลาสาบานในอัลกุรอานด้วยวันวัลยามิลเมาอูดวันกิยามะห์ วะชาฮิดินวันจุมอะห์วันศุกร์วะมัชฮูดคือวันอาราฟะห์พี่น้องครับ อีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์สาบานอีกเช่นเดียวกันวัชชะฟอีวัลวัตรีวันที่เป็นเลขคู่วันที่สิบคือวันอีดวัลวัตรีวันที่เป็นเลขคี่คือวันที่เก้าคือวันอาราฟะห์พี่น้องครับฉะนั้นเป็นการเพียงพอแล้ว ที่เราจะบอกว่าวันอาราฟะห์นั้นสำคัญขนาดไหน พี่น้องครับในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษ ของอิหม่ามอิบนุมุบารัก และเชคอัลบานีได้ทัศนะซอฮีห์มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ท่านนบีวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ ในขณะนั้นน่ะตอนที่นบีวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์น่ะตรงกับวันศุกร์พี่น้องครับ ในท่ามกลางคลื่นมหาชนคนประมาณซอฮาบะห์นบีอย่างเดียวที่ไปทำฮัจญ์กับนบีพี่น้องครับ หนึ่งแสนสามหมื่น คน ไปทำฮัจญ์กับท่านนบี และนบีคุตบะห์ในวันอาราฟะห์ จนกระทั่ง เสียงของคนนั้นจนกระทั่งกระหึ่มมากท่านนบีก็บอกกับอานัสบินมาลิกว่าโอ้อานัส ท่านลงไปบอกให้มนุษย์นี่เงียบ พอหลังจากนั้นมนุษย์เงียบหมด คนต่างก็เงียบกันหมดนบีก็บอกว่าไอยูฮันนัสโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลาย เจ้ารู้ไหมในวันนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษให้ทั้งหมด ใครที่ทำบาปอัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษทั้งหมดเลย หลังจากนั้นนะครับท่านอุมัรเป็นคอตอบก็สงสัย ท่านอุมัรเป็นคอตอบถามว่าอะลานาคอซะฮ์ยารอซูลุลลอฮ์ พวกเราอย่างเดียวเท่านั้นไหมนบีบอกลาละกุมวะลิมันอะตาบะดะกุมให้พวกท่านและให้คนที่มาหลังพวกท่านคืออุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับแต่ยังไงก็ตาม เราอย่าเสียใจถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ทุ่งอาราฟะห์แต่อัลลอฮ์ให้ความพิเศษของเราก็คืออะไรครับเราต้องอ่านดุอา เพราะนบีบอกว่าคอยรุดดุอาดุอาอิยอมิอาราฟะห์ ดุอาที่ดีที่สุดก็คือดุอาในทุ่งอาราฟะห์ ดุอาไม่ใช่ทุ่งอาราฟะห์ดุอาในวันอาราฟะห์ฉะนั้นหมายความว่าคนที่ไม่ได้อยู่มักกะห์เราก็สามารถที่จะอ่านดุอานี้ได้นบีก็บอกว่าวะค็อยรุมากุลตุฮุวันนบียูนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกวะละฮุลฮัมดวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรฉะนั้นเราที่อยู่ที่นี่พี่น้องครับให้มากในการขอดุอา และในหะดีษอิหม่ามมุสลิมรายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์ ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่า นบีบอกว่าในวันอาราฟะห์นั้นอัลลอฮ์จะลงมาและก็จะอวดบรรดาชาวโลกทั้งหมดวะยุบาฮีบิฮุมุลมะลาอิกะฮ์ วะยะกูลมาซามาอาราดะฮาอุลาอัลลอฮ์จะมีความภาคภูมิใจ อัลลอฮ์จะมีความปิติยินดีที่ที่เห็นคลื่นมหาชนในวันนั้นนะครับจนกระทั่งอัลลอฮ์ลงมาใกล้กับบ่าวที่สุดและอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของคนที่วิงวอนขอพี่น้องครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายอย่าง แต่เราเนี่ยพี่น้องครับ พอเราไม่เรียนรู้สุนนะห์ เรามองข้ามความประเสริฐตรงเนี้ย ถามว่าวันอาราฟะห์ที่ผ่านมากี่ปีแล้วที่เรา ที่เราอยู่มาบนโลกดุนยานี่บางคนถึงขั้นว่าไม่เคยบวชสุนัตวันอาราฟะห์เลย ไม่เคยให้ความสำคัญกับวันอาราฟะห์เลย พี่น้องครับ ฉะนั้นในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาสาบานนี่จะบอกว่าห้วงเวลานี้เนี่ยเป็นห้วงเวลาที่สำคัญที่สุดให้เรามากในการวิงวอน ให้เรามากในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งท่านเชคอุซัยมีนบอกว่า มีหลายคนไม่รู้ถึงความสำคัญของวันอารอฟะห์เพราะอะไรครับ เชคอุซัยมีนตั้งข้อสังเกตว่า วันหนึ่งสองรอกะอัตเราละหมาดในช่วงสิบวันแรกซุลฮิจญะห์นั้นบางทีดีกว่าประเสริฐกว่าเราละหมาดสองรอกะอัตในเดือนรอมฎอนซะด้วยซ้ำไป เพราะอะไรครับ เชคอุซัยมีนพูดว่าเพราะถ้าเราเข้าใจ อุลามะได้แจกแจงว่าคำว่าประเสริฐตรงนั้นหมายถึงว่ากลางคืน สิบคืนแรกสิบคืนสุดท้ายรอมฎอนนั้นมีความประเสริฐในช่วงกลางคืน แต่สิบวันแรกซุลฮิจญะห์มีความประเสริฐในช่วงกลางวันฉะนั้นเราต้องแยกให้ออก เชคอุซัยมีนจึงบอกว่ามีหลายคนนะครับยังไม่เข้าใจถึงความประเสริฐอันนี้ พี่น้องครับฉะนั้น วันอาราฟะห์ได้บอกเราถึงประวัติศาสตร์ พี่น้องครับถ้าเราดูถึงการทำฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีไปทำฮัจญ์ ออกจากเมืองมะดีนะห์ไปทำฮัจญ์วันที่ยี่สิบห้าซุลกออดะห์นบีไปถึงมักกะห์วันที่สี่ซุลฮิจญะห์ แล้วพอวันที่แปดนบีก็วันตะรวียะห์เริ่มทำฮัจญ์จนกระทั่งวันที่สิบสี่นบีกลับไปมะดีนะห์หลังจากนั้นสองเดือนนบีเสียชีวิตนบีวะฟาต ตรงนี้แหละที่นบีทำฮัจญ์ครั้งสุดท้าย และนบีก็ตอนที่วุกุฟ อายะห์อัลกุรอานได้ถูกประทานให้มากับท่านนบีอายะห์ที่เราอ่านประจำอายะห์ที่เรารู้จักที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในซูเราะห์มาอิดะห์อัลลอฮฺบอกว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ ซึ่งในวันอาราฟะห์วันนี้พี่น้องครับนบีอยู่บนอูฐและนบียกมือสูงมากจนกระทั่งมือนบีนี่หล่นนะครับพี่น้องแล้วนบีก็ยกมืออีก นะและตรงนี้แหละจะบอกว่านบีก็บอกให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ร่วมกันวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความสำคัญนบีไม่เคยเพิกเฉย ซอฮาบะห์ไม่เคยเพิกเฉยแต่นบีก็บอกว่าสำหรับคนที่ไม่ทำฮัจญ์ก็ให้เขานั้นถือศีลอดในวันอาราฟะห์แต่พอเรากลับมายังพี่น้องของเรา มาดูพี่น้องของเราในสมัยปัจจุบัน สมัยปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี่เยอะมากครับพี่น้องรู้แล้วว่าวันไหนวันอาราฟะห์ ทั้งทั้งที่รู้เรารู้จากการไลฟ์สดจากมักกะห์เราดูออกเลยว่าวันนี้เป็นวันอาราฟะห์มันต่างกันแค่สี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องนี่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งเป็นที่บอกบอกว่าวันอาราฟะห์คือวันที่ เขาพากันวุกุฟณทุ่งอาราฟะห์ ที่เมืองมักกะห์พี่น้องครับ ฉะนั้นเราอย่าให้พลาด อย่าให้พลาดความดีงามต่างๆที่เราได้กล่าวมา ท่านนบีไม่เคยละเลยในเรื่องนี้เลย แล้วจนกระทั่งวันอาราฟะห์นี่ครับพี่น้อง ตอนที่นบีอยู่บนอูฐนั้นตอนที่อายะห์กุรอานลงมาน่ะ อายะห์กุรอานที่บอกว่าอัลเยามะอักมันตุลกุลงมานี่ชาวยิวได้ยินดังนั้นชาวยิวกล่าวกับท่านอุมัรว่าโอ้อุมัร เรานุซิลัตฮาซิฮิลอายะอะลัยนาถ้าอายัดนี้ถูกประทานลงมากับเราเนี่ยนะเราจะเฉลิมฉลองเป็นวันอีดของเราเลยละตะคอซนาอีดาฉันพวกเราจะทำเป็นการเฉลิมฉลองวันอีดเลย และอุมัรก็บอกว่าฉันรู้ว่าอายัดนี้ลงตรงไหนลงเวลาเมื่อไหร่ลงตอนไหนนั่นก็คือลงมาตอนที่ท่านนบีกำลังวูกุฟณทุ่งอาราฟะห์พี่น้องครับ ฉะนั้นนะครับการทำฮัจญ์จึงเป็นมิติเป็นบริบทหนึ่งในยะหนึ่งบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของเตาฮีด คนที่ไปทำฮัจญ์พากันแซ่ซ้องสดุดี คนที่ไปทำฮัจญ์พากันกล่าวคำว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะละแต่เราที่อยู่ณเมืองไทย อะไรครับซุนนะห์ที่เราจะต้องทำในช่วงสิบวันแรกดุลฮิจญะห์นี้ ข้อแรกที่สุดเลยครับพี่น้องนั่นก็คือการตักบีร ในหะดีษซอฮีฮ์ญามิอะห์นบีบอกว่า มาอะฮัลละ มุฮิลลุนกัตตุน วะมากับบะรมุกับบิรุนกัตตุนอิลลาบุชรละฮูบิลญันนะห์ไม่มีใคร ที่ตักบีรในช่วงสิบวันแรกนี้อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรหรือไม่ก็ตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้เขาได้รับข่าวดีในการที่เขาจะได้เข้าสวรรค์พี่น้องครับ มันเป็นซุนนะห์เล็กๆมันเป็นซุนนะห์ที่ไม่เหนื่อยเลยแต่หลายคนยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเชคท่านเชคสะอาดอาติกบอกว่าการไปทำฮัจญ์ต้องลงทุน สามแสน ปีหน้าไม่รู้นะครับปีนี้เนี่ย สองแสนห้า เกือบ สามแสน การทำกุรบานต้องลงทุน แต่ว่ามีอิบาดัตหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนั่นก็คือการกล่าวตักบีรฉะนั้นพี่น้องครับให้เรามากในการกล่าวตักบีรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด อิบาดัตที่สองพี่น้องครับหลังจากตักบีรแล้วอิบาดัตตักบีรแล้วนั่นก็คือการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ที่จริงแล้วการถือศีลอดนี่เราสุนัตตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับพี่น้องแต่วันที่เก้านั้นเป็นวันที่มุอักกัดวันที่เน้นหนักมากที่สุดหลังจากนั้นนะครับก็คือการอ่านกุรอาน อุลามะบางท่านนะครับพี่น้องซะลัฟบางท่านเนี่ยจัดตารางเรียบร้อยเลยสิบวันแรกดุลฮิจญะห์เนี่ยต้องอ่านให้ครบต้องอ่านให้จบสามสิบยุสในสิบวันแรกดุลฮิจญะห์ถามว่าเราทำได้ไหมครับพี่น้อง ถามว่าเราทำได้ไหมรอมฎอนปีที่ผ่านมารอมฎอนที่ผ่านมาเราก็ยังไม่จบอัลกุรอานเลยนะครับพี่น้องฉะนั้นการทำอิบาดัตเราจะต้องมีความขยันมีความเข้มข้นมีความเขาเรียกจริงจังนะครับในการที่เราทำอิบาดัตประการที่สี่ก็คือการซอดากอฮ์เยอะๆนะครับพี่น้องในช่วงนี้แล้วก็ให้เราละหมาดตะฮัจญุดกิยามุลเลนแล้วก็ซิละตุรรอฮิมเชื่อมสัมพันธไมตรีสัมพันธ์ ทำพันธมิตรกับเครือญาติเรา นะเรามีอะไรบาดหมางเรามีอะไรคาใจกันเราขอมาอัพซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่เราจะได้กระทำสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ที่สำคัญไปกว่านั้น อีกไม่กี่วันเราจะไปต้อนรับวันอารอฟะห์ ผมไม่พูดประเด็นว่าอารอฟะห์วันไหนนะครับแต่ผมบอกว่าวันอารอฟะห์ก็คือวันที่วุกุฟมีการวุกุฟที่มักกะห์มีการวุกุฟที่ทุ่งอารอฟะห์ แต่ประเด็นพี่น้องจะบอกว่าวันที่เก้าหรือว่าวันที่เท่าไหร่ นะครับส่วนมากหะดีษนบีมุสลิมเนี่ยเวลานบีมาอธิบายเรื่องวันอารอฟะห์นบีจะใช้คำว่าวันอารอฟะห์ บวชวันอารอฟะห์ไม่ใช่บวชวันที่เก้านะครับพี่น้อง บวชวันอารอฟะห์ ไม่ใช่บวชวันที่เก้า แต่มีหะดีษเดียวนะเชคมีอุลามะบอกว่ามีหะดีษเดียวที่ปรากฏคือหะดีษรายงานอบูดาวูดกับนาซาอี ท่านนบีว่ากานะซัลลัมยาซูมุยามะติสะดิลฮิจญะห์มีหะดีษนี้มีที่บอกว่านบีศ็อลลัมนั้นบวชวันที่เก้าดุลฮิจญะห์หะดีษนี้เอ่ยตรงๆเลยว่านบีบวชวันที่เก้าดุลฮิจญะห์แต่นอกเหนือจากนั้นนบีจะกล่าวรวมๆว่าบวชวันอาราฟะห์พี่น้องครับฉะนั้น มันเป็น เวลาที่เราจะต้องทำความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ให้โบนัสเรา อัลลอฮ์ให้โบนัสเราบวชแค่วันเดียวลบล้างถึงสองปี วันวันอาชูรอบวชวันเดียวลบล้างปีเดียว พี่น้องครับฉะนั้นในหะดีษท่านนบีศ็อลลัมที่นบีบอกว่าซิยามุยอมิอารอฟะห์ยุกัฟฟิรุสซะนะตัลลตีกับละฮ์วะสซะนะตัลลตีบะดะฮ์หะดีษนี้ซอฮีฮ์ แต่ก็มีบางคนสงสัย มีบางคนสงสัยว่านบีบอกว่าบวชวันอาราฟะห์นะอัลลอฮ์ลบล้างบาปที่ผ่านมาแต่ประเด็นก็คือบาปที่จะมาถึงอัลลอฮ์จะลบล้างอย่างไร เรายังไม่ได้ทำ เรายังไม่ได้ไปเริ่มปฏิบัติเลยแต่อัลลอฮ์ตะอาลาลบล้างได้ยังไงมันยังไม่เกิดขึ้น ประเด็นนี้อุลามะได้ให้คำตอบเยอะแยะมากมายแต่ผมอยากจะเอาคำตอบคำตอบเดียวที่รู้สึกว่าจะเป็นแรงจูงใจให้พี่น้องไปบวชวันอาราฟะห์เช่นอิบนุลอิมาด และก็เชคมูดาบิกีในหนังสือฮาชียะห์อัลบุจัยริมีเป็นหนังสือเราเรียนตามปโนะนะหนังสือเราเรียนตามปโนะเขาบอกว่าฮิกมะห์ของมันก็คือจะบอกว่าใครที่มีโอกาสไปบวชวันอาราฟะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะยืดอายุของเขาอีกหนึ่งปีนั่นหมายความหมายของมันถ้าเรามีโอกาสวันอาราฟะห์ที่จะมาถึงเนี่ยวันอังคารเนี่ยเราถือศีลอดอัลลอฮฺตะอาลาจะยืดอายุอีกหนึ่งปีและอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องเราจะไม่ให้ทำบาป เป็นนะครับฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นโปรโมชั่นเป็นโบนัสที่อัลลอฮ์จะให้กับพี่น้องของเราและจะให้กับตัวเราเองนะครับพี่น้องฉะนั้นอยากจะฝากที่สำคัญที่สุดพี่น้องอย่าสิ้นหวังกับความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลามีบางคนนะครับพี่น้องวัยรุ่นบางคนมาโอดครวญกับบรรดาอาจารย์กับบรรดาหลายๆคนนะบางคนบอกว่าฉันนี่ติดน้ำท่อมมาเยอะแล้ว ฉันนี่ทำบาปมาเยอะแล้ว ฉันนี่เป็นคนร้ายเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีมาเยอะแล้วฉันมีโอกาสไหม ที่ฉันจะขอเตาบัตตัวอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับฉันพี่น้องครับพี่น้องลองดูตัวอย่างบรรดาซะลัฟในวันอารอฟะห์ ท่านซุฟยานซารี ซุฟยานซารีเนี่ยเป็นตาบีอีนที่อาเลมและก็วะเราะเคร่งมาก ในวันอารอฟะห์ท่ามกลางคลื่นมหาชนคนเยอะ ซุฟยานซารีนั่ง คุกเข่าพี่น้องครับจับเข่าเหมือนกับคนที่ประมาณว่านั่งคิดมากคิดหนักแล้วน้ำตาของท่านก็ไหลคลอเบ้าเลยน้ำตาไหลครับท่านพี่น้อง ซุฟยานซารีน้ำตาไหลเลยแล้วในขณะเดียวกันก็มีท่านอิบนุลมุบารอกได้เดินผ่านท่าน อ่ะอันนี้ประวัติประวัตินะครับอิบนุลมุบารอกเดินผ่านท่านและก็ถามซุฟยานว่าโอ้ซุฟยานซารีทำไมท่านถึงได้ร้องไห้ล่ะวันนี้วันที่เราน่าจะมีความสบายใจ เพราะเราได้อยู่กับคลื่นมหาชนได้ทำอิบาดัตได้วุกุฟซุฟยานซารีบอกว่าฉันจะไม่ร้องได้ยังไง ในเมื่อฉันเห็นคนหลายคน เขาไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ ในขณะที่เขาอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดและเขาสิ้นหวังกับความเมตตาของอัลลอฮ์นึกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่อภัยกับเขาก็เลยไม่เตาบัตตัวนี่แหละที่ซุฟยานซารีเขาร้องทุกข์และก็รู้สึกเสียใจ ฉะนั้นพี่น้องครับมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเช็คอิหม่านของเราเองและเราไปนะ ที่จะมาถึงเนี่ยวันอาราฟะห์ที่จะมาถึงเราให้เรามากในการขอดุอาต่อ Allah วิงวอนขอต่อ Allah และก็ให้เรามากในการอิสติฆฟาร์ต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งท่านอาตออาตอนี่เป็นตาบีอีนที่อาเลมที่สุดเรื่องฮัจญ์ เป็นตาบีอีนที่อาเลมเรื่องฮัจญ์มาก ท่านเวลาวันอาราฟะห์นี่ท่านจะเข้าไปหลบไปหลบที่ที่หนึ่ง เขาท่านบอกว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะหลบหมายถึงว่าไปนั่งวิเวกคนเดียวเขาบอกว่าให้เราไปนั่งวิเวกคนเดียวช่วงเย็นของวันอาราฟะห์และก็ให้เรากลั่นออกมาเลยให้เราระบายออกมาเลยเราจะระบายอะไรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อวันนั้นแค่วันเดียวสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ทั้งชีวิตอินชาอัลลอฮ์นะครับผมขอฝากไว้สำหรับพี่น้องทุกท่านให้เราถือว่าเป็นนี่เป็นวาระแห่งชาติเป็นวาระแห่งชาติในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราและก็สังคมรอบข้างของเราโดยใช้ซุนนะห์การถือศีลอดวันอาราฟะห์นี้เป็นก็เรียกว่าเป็นคันลองในการที่จะ ทำตามแบบอย่างท่านนบีและก็ร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นหลังจากวันอาราฟะห์แล้วเราก็จะต้อนรับฮารีรายอวันอีดของเรา นะซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เยามุอาราฟะห์วะเยามุอีดิลอัฎฮาอีดุนาอะฮลิลอิสลาม ท่านนบีบอกว่าวันอาราฟะห์ และก็วันอีดิลอัฎฮาเป็นอีดของเราชาวอิสลามแต่อุลามะบอกว่าคำว่าอีดตรงนี้วันอารอฟะห์ไม่ใช่วันอีดสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยเพราะจะต้องบวชแต่คนที่อยู่มักกะห์ถือว่าเป็นวันอีดสำหรับพวกเขานะครับพี่น้องฉะนั้นขอฝากนะครับให้เราขมักเขม้นให้เราจริงจังในการจะทำอิบาดัตในช่วงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ สานต่อสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮัตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายะวะตักริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮุวัสซะมีอุลอะลีม الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم بتقوى الله أوصي أوصي ونفسي بتقوى الله فيا فوز المستغفرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعلنا وإياكم جميعا متبعا لصراطك المستقيم اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحرما لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوة من خالفك يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.